ฝันว่าจะแต่งงาน แต่ถึงเวลาไม่ได้แต่งงาน ฝันแบบนี้ตื่นขึ้นมาคงรู้สึกเศร้าใจนะ แต่ก่อนที่คุณจะรู้สึกอย่างไรก็แล้วแต่มาฟังกันก่อนค่ะว่า หากว่าเราฝันว่าแต่งงานแล้วไม่ได้แต่งเนี่ยจะหมายถึงอะไรกันได้บ้าง ฝันแบบนี้มันเป็นลางบอกเหตุค่ะว่าช่วงนี้คุณยังไม่ควรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ และเป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนที่เคยรับปากรับคำเราไว้ด้วยนะคะ ใครรับปากรับคำเราไว้เนี่ยถึงเวลาจริงเขาจะไม่รับผิดชอบคำพูดเขาจะหนีหายไปจากคุณเลย ส่วนการงานต้องระมัดระวังการถูกหักหลัง การถูกใส่ร้ายด้วยค่ะนะคะ หากมีการโยกย้ายไปทำงานที่ใหม่ อันนี้ถือว่ามีความก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะ การเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ละนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็ในการหยิบยืมเงินครั้งนี้มันไม่ได้คืนต่างหาก ความรักของคนโสดถึงเวลาเริ่มต้นรักครั้งใหม่ค่ะ แต่หากคุณหรือคนในครอบครัวเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอยู่สบายใจได้ถ้าฝันแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะหายวันหายคืนกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดในความฝันค่ะ นะคะ เราฝันว่าเราไม่ได้แต่งงานนะคะ เพราะเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวเนี่ยเขาหายตัวไป ตรงนี้ต้องระมัดระวังในการลงทุนเป็นพิเศษเลย แล้วก็ช่วงนี้คุณไม่ควรที่จะไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะ ด้านของความรักอ่ะเป็นแค่การเริ่มต้น แต่มันยังไม่จริงใจ มันยังไม่จริงจังอะไรมากนักนะคะ การเงินจะมีคนเข้ามาโกงเงิน หรือคุณอาจจะต้องเจอกับพวกมิจฉาชีพได้ด้วยเช่นกัน ฝันแบบนี้นะ บอกเลยค่ะว่าจะทำอะไรจะต้องมีสติ มีเหตุและมีผล และคุณจะต้องอยู่กับความจริง ทุกอย่างในชีวิตคุณถึงจะผ่านได้สำหรับตัวเลขเด่นค่ะ เลข0เลข2เลข9เลข6เลขรอง3 6 9 4 6 3 9 6 0 8 แล้วก็026
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store